สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ วันนี้นะคะรินะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูกิจกรรมวันที่แดดออกนะคะ อากาศแบบนี้นะคะว่าคนที่ยุโรปคนที่ซูริกนะคะเขาทำอะไรกันนะคะ มันน่าจะหนีไม่พ้นการไปปิ้งย่างนอนอาบแดดกันนะคะ แต่เราจะไปที่ไหนนั้น ตามลิไปเลยค่ะ เจอสาวๆแล้วนะคะ สาวๆสาวจีน่าค่ะ สวยสุดในตำบลแหละตอนนี้นางอะ อ่ะพร้อมค่ะพี่เพนนี่จัด If you hot, you can run inside <laughs> shadow. Boost อะไรนะ The name is Bo เนี่ย Yes, 10.
Yeah. Okay. You want to connect?
Yeah, she connect.
To press
Yeah.
long, long. And then it will do ding. Is it connected?
ดูเอา cooler มาด้วยอ่ะ
Yeah, cool. More for you?
ทำไมอ่ะ ฮะ แล้วปกติดื่มอะไร
เอาขี้เหล้าส่งเสียงหน่อยโว้
อีดอก
ถึงจะขี้เมาแต่เราก็มีหัวใจนะจ๊ะ
เสียงดังไปไหมอ่ะ
เยอะเยอะเยอะ
Cheers ค่ะ Cheers Cheers ค่ะเพนนี่ Where is my baby drink เปล่าอ่ะ มาดูผู้หญิงอาบแดดค่ะ โอ้โหเซ็กซี่มากเลยอ่ะ แอบมองผู้ชายด้วยนะคะ <laughs> นี่นะคะ ถ้าจะมาส่องผู้ชายนะคะ ต้องมาแบบนี้ค่ะทุกคน บางทีไปผับแล้วเมา เราต้องมากลางสนามแบบนี้นะ <laughs> วันนี้อากาศดีมากค่ะทุกคนดู คนก็มาว่ายน้ำกันนะ แล้วก็แบบเล่นเรือกันค่ะ นี่แบบคนลงเอ้ยมีคนลงน้ำด้วยนะคะ น้ำไม่เย็นเหรอ คนเยอะมากค่ะทุกคน น้ำก็เย็นอยู่นะคะทุกคน เย็นอยู่เด้แต่ก็มีคนลงนะ นี่ใครปวดฉี่นะจ๊ะ เออ ลงไปเลยในน้ำนะคะ ห้องน้ำมันรอนานเออ นี่นะ <laughs> ลงไปแรกๆมันก็จะเย็นๆนะ แต่ถ้าลงไปแบบอยู่สักพักมันก็จะ เออ ชิน น้ำใสมาก ตรงนี้เขามีร้านอาหารด้วยนะคะทุกคน
Can rent party room or what?
Oh, maybe look at this อันนี้น่าจะเช่าแบบทำปาร์ตี้ได้ด้วยนะคะ ดูดิ เลิศมากเลยอะ คูลอะ
Cool.
ตรงนี้เป็นร้านอาหารค่ะทุกคน ฝั่งนี้ด้วย โอ้โห ตรงนู้นก็จะเป็นสวนนะคะ คนเดินได้ถ่ายรูปสวย คนเยอะมาก ไปหมดจนขี้ออกมาแล้วมั้ง ตอนนี้สาวๆก็เก็บของแล้วนะคะ เตรียมตัวจะแยกย้ายกันแล้วนะคะ เอ้า ใครอาบแดดอยู่เมื่อกี้ สาวจีน่าค่ะ สวยสุดในตำบลอ่ะคนเนี้ย ตอนนี้นะคะก็กลับมาจากไปอาบแดดแล้วนะคะ ตอนนี้เยาแดดมากค่ะทุกคน you know เยาแดดนะคะ ก็กลับมาต่อที่บ้านนะคะ ตากแดด เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศก็ ดีมากเลยเนาะ คือเราถ่ายแบบโจ่งแจ้งไม่ได้นะคะ เพราะว่าคนเขาก็ต้องการพื้นที่ส่วนตัวเนาะเวลาไปอาบแดดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดอยากไปมองผู้ชายหรือผู้ชายอยากไปมองผู้หญิงแบบ เนี่ยอย่างเราเนี่ยไปนั่งเราก็แบบโอ๊ยมองหุ่นคนนั้นหุ่นคนนี้หุ่นดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ต้องไปแบบนี้ค่ะแบบ เออ มันได้อีกประสบการณ์หนึ่งก็ไปปิ้งย่างกับเพื่อนๆนั่งคุยกันเปิดเพลงสนุกมากค่ะทุกคน ดูคนนั้นคนนี้เล่นน้ำอะไรเงี้ย คือสนุกสนุกนะคะ นี่แหละค่ะก็คือกิจกรรม อีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่ คนที่นี่เขาทำกันช่วงหน้าร้อนนะคะ ทุกคน คือยิ่งวันหยุดอย่างเงี้ย คือแบบคนเยอะมาก แล้วก็จะมีกิจกรรมแบบเนี้ยเขาก็จะมีแบบเนี้ยนะคะ ไปเรื่อยๆ ยิ่งเดือนกรกฎาเนาะ คือแบบว่าเขาจะมีทั้ง Zurich Fest นะคะ เป็นเทศกาลดนตรีที่แบบว่า 3 วัน 3 คืนกันไปเลยนะคะ ที่ใหญ่มาก แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีอีกเมืองหนึ่งข้างๆนะ ใหญ่เหมือนกัน 10 วันไปเลยจ้า เดี๋ยวคอยดูกันนะคะว่าเราจะได้พาเพื่อนๆไปดูไหมนะคะสำหรับ ครั้งหน้าหรืออาทิตย์ไหนวันไหนนะคะ จะมีกิจกรรมอะไรเดี๋ยวเราก็จะมาฝากกันเรื่อยๆเนาะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ